สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วกับช่อง Piyapatt Official วันนี้จะพาท่านผู้ชมมารู้จักชื่อของต้นไม้ตระกูลอโกลนีมาหรือ Chinese Evergreen ตลอดจนวิธีการดูแลและการขยายพันธุ์กันครับ ต้นไม้ในตระกูลนี้มีมากมายกว่า100ชนิดกันเลยทีเดียว ส่วนใหญ่เรามักจะคุ้นชื่อกันดีในกลุ่มไม้มงคล ไปดูกันครับว่ามีต้นอะไรมาแนะนำให้รู้จักกันบ้าง 1. สุขสมใจปอง 2. สะสมทรัพย์ 3. ช้างแดง 4. ทรัพย์มงคล 5. รับเงินรับทอง 6. สยามพิงค์ 7. แก้วกาญจนา 8. อัญมณีแดง 9. หลักทรัพย์ 10. กวักมหาลาภ 11. สำเภาเงิน 12. รวยล้นฟ้า 13. เฮงเฮง 14. แสงเงินแสงทอง 15. เพชรน้ำหนึ่ง 16. เสริมบารมี 17. หงส์เหิน 18 แสงจันทรา 19 เกล็ดมรกต 20 หยกเงินล้าน 21 เงินเต็มบ้าน 22 มหาเศรษฐี หรือเขียวหมื่นปี 23 หยกกาญจนา 24 บัลลังก์เงิน 25 คทาเงิน 26 เศรษฐีโพธิ์ทอง และนี่ก็เป็นเพียง 26 สายพันธุ์จากกว่า 100 สายพันธุ์ของพืชตระกูลอโกลนีมา การดูแลอโกลนีมา 1. วางต้นไม้ไว้ในที่ที่อบอุ่นและร่มรื่นปานกลางโดยไม่มีแดดจัด อโกลนีมาสามารถเจริญเติบโตได้ในอุณหภูมิโดยเฉลี่ยที่ไม่เย็นเกินไปหรือร้อนเกินไป อุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ 10-27 องศาเซลเซียส ไม่ชอบแดดร้อนจัด ใบไหม้ง่าย ทำให้เกิดรอยไหม้เกรียม ถ้าอากาศเย็นเกินไป ต้นไม้จะเปลี่ยนเป็นสีเหลือง และถ้าดินเปียกจนเกินไป ใบก็จะร่วง และยังสามารถทำให้รากและลำต้นเน่าได้อีกด้วย หลีกเลี่ยงการเปลี่ยนที่วางต้นไม้ที่อุณหภูมิแตกต่างกันบ่อยหรืออย่างกะทันหัน เพราะอาจทำให้ต้นไม้ช็อกและตายได้ หากต้นไม้โน้มใบและลำต้นไปทางดวงอาทิตย์ ไม่ต้องกังวล เป็นเรื่องปกติ และเป็นธรรมชาติสำหรับพืชเกือบทุกชนิด 2. รดน้ำต้นไม้เมื่อดินครึ่งบนของกระถางแห้ง ใช้นิ้วหยั่งไปในดินเพื่อตรวจสอบว่าดินแห้งหรือไม่ ควรที่จะรดน้ำแล้วหรือยัง 3. ให้ใส่ปุ๋ยในช่วงฤดูร้อนหรือฤดูใบไม้ผลิ ไม่ควรให้ปุ๋ยในฤดูใบไม้ร่วงหรือฤดูหนาว แต่อย่างไรก็ตามภูมิอากาศสำหรับประเทศไทยไม่เป็นที่น่ากังวลในเรื่องการเลือกฤดูที่จะใส่ปุ๋ย อาจจะต้องมีการพิจารณาบ้าง ก็ทางภาคเหนือและภาคอีสานตอนบน 4. เปลี่ยนกระถางเฉพาะเมื่อมีความจำเป็นเท่านั้น ไม่ควรเปลี่ยนกระถางบ่อยๆ เพราะพืชสายพันธุ์นี้ไม่ชอบให้รากของมันถูกรบกวน แนะนำให้เปลี่ยนดินหรือย้ายกระถางเมื่อพบว่าต้นไม้ต้องการน้ำมากเกินไป เพราะนั่นหมายความว่าในกระถางเต็มไปด้วยรากจนไม่เหลือดินให้รากดูดอาหาร และนี่ก็คือสาเหตุที่ทำให้พืชหยุดเจริญเติบโต 5. สังเกตดูพฤติกรรมหลายๆอย่างที่เป็นเอกลักษณ์ของพืช เมื่อใบของพืชชูขึ้นด้านบน แสดงว่าพืชมีสุขภาพดี ลำต้นและใบควรหงายขึ้นโดยรวม และไม่โน้มงอเหมือนน้ำพุ ถ้าดูแล้วพืชสุขภาพไม่ดี ลองปลูกในดินที่เบากว่า โดยมีอัตราส่วนของพีทที่สูงกว่าดิน ซึ่งเราสามารถทำเองได้ โดยผสมพีทมอสกับดินปลูก ใบล่างจะร่วงหล่นตามเวลา เหลือเป็นลำต้น ถ้าผ่านไป 1 ปีหรือ 2 ปีแล้ว ใบล่างร่วงไม่ได้เป็นเรื่องผิดปกติแต่อย่างใด แต่หากเกิดขึ้นเร็วหรือร่วงให้เห็นบ่อยๆ แสดงว่าพืชอาจได้รับน้ำน้อยหรือมากเกินไป หรือไม่ดินอาจแน่นหรือเหนียวเกินกว่ารากจะชอนไชดูดอาหารได้ ใบของพืชดูเหมือนเหงื่อออกหรือร้องไห้ อาการแบบนี้เรียกว่ากัตตาชัน เป็นการคายน้ำของพืชจากใบ ซึ่งน้ำจะออกมาทางรูเปิดเล็กๆที่เรียกว่าไฮเดโทส รวมเป็นหยดน้ำอยู่ตามขอบและปลายใบ ถ้าพบอาการแบบนี้ไม่ต้องตกใจ เป็นธรรมชาติของพืช แสดงว่าพืชมีสุขภาพแข็งแรงดี รอยแผลเป็นบนก้านใบ อันนี้ก็ถือเป็นเรื่องปกติ เกิดจากการที่พืชเคลื่อนตัวตามไปกับแสงอาทิตย์ ไม่ได้เป็นปัญหาแต่อย่างใด 6. เลี่ยงการสูบบุหรี่ใกล้พืช เนื่องจากมันอาจทำให้จุดสีน้ำตาลน่าเกลียดเกิดขึ้นในบางสายพันธุ์ได้ 7. ให้ระวังเพลี้ยแป้งสีขาว เพลี้ยแป้งสีขาวจะมาเมื่อพืชสัมผัสกับสภาพอากาศที่ร้อนและแห้งเกินไป ส่วนใหญ่จะพบตรงที่ก้านใบหรือใต้ใบ ควรใช้ยาฆ่าแมลงที่ปลอดภัยกับพืชในการกำจัด การขยายพันธุ์อโกลนีมา อโกลนีมาสามารถขยายพันธุ์ได้หลายวิธีดังนี้ 1. การเพาะเมล็ด เป็นการขยายพันธุ์แบบอาศัยเพศ ปกติเมล็ดของต้นอโกลนีมาที่ได้มาจากการผสมของตัวมันเอง จะมีลักษณะเหมือนต้นแม่ แต่ถ้ามีการผสมข้ามระหว่างสายพันธุ์ สามารถเกิดลูกผสมใหม่ๆขึ้นได้ 2. การตอน นำตุ้มตอนไปทำการตอนเหมือนพันไม้อื่นๆทั่วไป หลังจากมีรากมากพอ ตัดลำต้นที่ตอนไว้ไปปลูกลงดิน 3. การชำ ตัดลำต้นหรือก้านให้ติดส่วนที่เป็นตา ไปชำในดิน หรือจะนำไปชำในน้ำให้ออกรากก่อน แล้วจึงนำไปปลูกลงดินภายหลังก็ได้ 4. การแยกหน่อ คัดแยกหน่อที่เกิดขึ้นมาใหม่ไปปลูก 5. การเพาะเนื้อเยื่อ วิธีนี้เป็นวิธีที่นิยมในเชิงพาณิชย์ เพราะสามารถขยายพันธุ์ออกมาได้ในปริมาณมากๆ และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวเกี่ยวกับอโกลนีมาที่ทางช่อง Piyapatt Official นำมาฝาก หากชอบวิดีโอนี้หรือเห็นว่ามีประโยชน์ รบกวนช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ